อีหลีพี่น้องอีหลี ฮ่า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 พี่น้องเห็นปะ เฮ้ย เน็กก่อน มันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่ละได้แล้วพี่น้อง ผมพอใจแล้วท่านี้ ผมไปกินเขากันเด้อเดี๋ยวไปจีมันเลย โตแบบงาม โอเค อิ่มลาพี่น้องขนาดบ่กินเขาก็ยังได้13ต้องรอด13ต้องรอดอันนี้คนเดียวต้องรอดพี่น้อง <laughs> พี่น้องตอนแรกผมก็มาพองูตัวไงเลยจำแขน อันนี้เป็นพ่อ ขาบมันวาย แบบยาวเลยพี่น้อง ขาบเก่ามันมั้ง ยาวไปหอดพุ่นเลย ครับมื้อนี้ผมสิมาเอาตัวรอดพี่น้องสวัสดีป้องปลายพี่น้องป้องปลายครับ มื้อนี้ผมสิมาเอาตัวรอดในป่านะครับบ่แม่นป่าดอกในคลองครับคลองข้างๆป่านี่แหละครับ เขามาห่อเดียว แต่บ่มีกับเขาสิมาหาเอาข้างหน้านะครับจักสิเป็นจังไดเด้อครับเด้อเกลือก็บ่ได้เอามาแตะมีดหน่วยเดียว มื้อนี้ออกมา จากหอนะครับ มาอยู่นี่ล่ะจนฮอดค่ำเลยมานอน มาผูกเปนอนละมาหาปลากินแล้วก็ ประมาณว่า เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ประมาณว่ามาเอาตัวรอดนะพี่น้อง เอาตัวรอดในไอ้ หอตะเขามาครับหอตะเขามาแต่ว่าบ่ได้เอากลับเขามา แล้วก็ ซอสบ่ซอสภูเขาทองอีกขวดหนึ่งสงสัยจะได้กินเก่ากับซอสมื้อนี้ <laughs> โอ้ยว่าสิลงง้อมปลาพี่น้องมันแม่นว่าละหนาวแท้วะ ก็ถ้า หิวมันก็ต้องลงอะเนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้ปลามาปิ้งว่า แล้วบ่ได้เอามานำได มีดเอามาอยู่มีด กะ เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เขาเจ้าก็ เฮ็ดโหดดีแหล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบ อีหลีหรอเฮาบ่กล้าเฮ็ดอีหลีแล้วเฮาเป็นหยังไปเนาะ มันแม่นอยู่บ้านเฮาแม่นบ่พี่น้อง คนตรงไห้ตรงหน้าเราพี่น้องอยู่ไห้อยู่นาคือเก่าพี่น้องอยู่ไห้อยู่นาคือเก่า คนมันมักเนาะไอ้จังไหนซั่น ลูกสาวนาฝันอยากเป็นสาวนานี่ผมนี่ล่ะคนแรก ลูกสาวนาแต่มีความฝันอยากเป็นสาวนา แปลกบ่พี่น้อง เขา เดี๋ยว จากเวลากันเป็น มักเฮ็ดเกษตรเนาะ คนมัก ว้ายคือหนาวเถอะวะ โอ้หนาวครับพี่น้อง ประมาณ ได้ประมาณว่า10กว่าองศาได้อยู่ เดี๋ยวก่อนอื่นผมสิไปขังมันไว้ก่อน น้องผมมาหม่องใหม่แล้วหม่องนั้นบ่มีบ่ได้ มันบ่สามารถเอามันได้เลยแต่ว่าอยู่นี่มันก็ เป็นฝูงอยู่แต่ว่าผมสิเอาวิธีใด จะได้กินข้าวบ่มื้อนี้ <laughs> กูบ่น่ามาเพื่ออะไร อยู่ห้องนี่เขาก็เฮ็ดกับข้าวกินอยู่เด้อยู่ห้อง ปวดหัว เอ้าได้มาแล้วก็ลองเบิ่ง บางเทื่อก็คือ คนเฮามันก็ต้องเฮ็ดหาในสิ่งที่แบบว่าจั่งใดล่ะ เคยพี่น้องผมก็เฮ็ดไปจั่งซี้ของผมล่ะ ตามธรรมเนียมผมน่ะ <laughs> ตามนิสัยสันดานผม <laughs> เป็นคนแบบว่า อยู่ซื่อๆคือบ้านเขาบ่เป็นนะครับ เพราะว่า อยู่มันคือบ่คือชาวบ้านเขาเนี่ย ก็กูบ่แม่นชาวบ้านก็บอกอยู่ กูอยู่วังก็บอกว่ากูอยู่วังกูเสื่อมหม่อมนี่นะ โอเคพี่น้อง คันบ่ได้อีหลีก็สิกินซอสล่ะพี่น้อง กินซอสโซ่เบิ่งนะเห็นแต่เขากินพวก กุ้ง ยักษ์มังกรบ่ ประสบความสำเร็จแล้ว อ๋อ หูแล้วพี่น้อง อู้แม่งตัวเป็นไงเลย อู้เดี๋ยว ดีอีหลีพี่น้องอีหลี ฮ่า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 พี่น้องเห็นปะ เฮ้ย เน็กก่อน มันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่ละได้แล้วพี่น้องผมพอใจแล้วท่านนี้ ผมไปกินเขาก็เด้อเดี๋ยวไปกีมันเลย โตแบบงาม โอเค อิ่มลาพี่น้องขนาดบ่กินเขาก็ยังได้13ต้องรอด13ต้องรอดอันนี้คนเดียวต้องรอดพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ปลา ต้มซอส น้ำจังหน่อย คลุกคลิกคลุกคลิก ผงนัวโอ้บ่ได้เอามาหยังจักอย่าง นะ ไปซอสเข้าไป กินได้หมดละพี่น้อง คนเฮา แม่นว่า ผมว่ากินได้หมดละ อิหยังก็ได้ มนุษย์นี่เป็นคนแบบ เป็นสัตว์ที่แบบกินทุกสิ่งทุกอย่างอีหลีเด้ เนี่ยมันสิเข้มบ่ล่ะวะ เข้มก็ ยอมๆเอาเนาะ ใส่เขาหลายๆ ก็สิกินแซ่บไว้มื้อนี้เขา ก็สิแซ่บกว่าโรงอาหารอยู่ตัว มันจังได ไปไฟก็ลุกแล้ว ได้กินมานอกกู ยังแรงๆอยู่สิวะ มันสิบ่ได้เด้นี่ พี่น้องเอ้ย กินยากกินเขียนเนาะ เพื่อ เอาละ รอรุ่นรอรุ่น กระบงกือมึงหนีเด้อกูจับกินได้กระบงกือ เดือดแล้วเดือดแล้ว ท้องกูก็ห้องแล้ว หิวแล้วพี่น้องหิวแห้งแล้ว พี่น้อง มีมันพร้อมนะผมว่ามันขาดอย่างสักอย่างเดียวผมสิลองไปหาผักเบิ่ง โอ้ยสิมีผักบ่น้อพี่น้อง ลมหิน My God นั่นนั่น นั่นดอกหยังอ่ะดอกหยังอ่ะเหลืองอ่ะคือดอกอื้อแท้ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งเบิ่ง นั่นว้าว โอ้โห อูมามิอีกแล้วอูมามิอีกแล้วพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วดอกอื้อ มีจักดอกวะ เอาพี่น้องเอา นี่ หอยบื้อเนาะพี่น้องเนาะจำได้อยู่ดอกเนาะ เคยกินอยู่นะ หอยจะบอกเลยว่ามีหน่วย อูมามิอีกแล้วนี่ พี่น้องได้อีกแล้วสองดอกก็พอแล้ว บ่ค่อยกินผักปานใดดอกผมหั่น พืชสีเขียวอ่ะ มักแน่แต่กันซ่าโอ้ยบ่แม่นเราเล่น <laughs> เอ้ยนี่ครับยอดมัน นี่โอเคแล้วพี่น้อง เนาะทำนี่เนาะ โอ้โอเคแล้วโอเคแล้วพี่น้องเอาละเอาละ นะไปล้างแล้วก็ลงหม้อใส่กันเลยมันจะเพิ่มสีสันเพิ่มวิตามินไปน้ำ หาอยู่หากินไป เบิ่งคลองเขาเว้ย บ้านเฮาบ่มีดอกแนวนี้ เขาใส่ปูนเลยเลยพี่น้อง พุ่นน่ะห่วยเขาอ่ะ ขนาดห่วยได้นี่ สัวเขื่อนเขาสิซ้ำใด ล้าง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 ให้สะอาด สะอาดแล้วค่อยกิน ห้องห้อน ล้างมือ ซ่อนกลาง น้องนะ โอ้หาซื้อหาซื้อ มาครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะครับ ต้มปลากันแล้วเห็นว่า โอ้ก็เป็นได้กินอยู่ดอกก็พ่อได้กินอยู่พี่น้องเนาะ ผมบ่ตายแล้วผมรอดแล้ว มาพี่น้องมาเขา ฮ้อนเลยพี่น้องมา ฮ้อนนะครับเนาะ โอ้โห แบบ มันจะได้รสชาติแบบหนึ่งปลา ประมาณว่าหนึ่งปลาใส่ซอสนะ โอเคพี่น้องโอ้เนื้อก็อร่อยอยู่ดอก ตัวน้อยก็กินตัวน้อยล่ะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะ กินข้าวอู้ซ้ำจะได้กิน เกือบตายเลยตัวเนี่ย ดอกเบื้อเนาะ มันกาลงให้ลงหน้า ขอท่าขอท่า เอ๊ะแปลกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเมื่อยๆมันกินหยังก็แซ่บเนาะ ตอนนี้เฮา สมัยเป็นเด็กน้อยมา ไปให้เป็นหน้านะพี่น้อง ขึ้นมาเมื่อยๆ กินปลาแดกจำปลาแดกกับแซ่บ สุดยอดเลย คุ้มค่าคุ้มค่า ยังไกลก็เก่าละแต่ว่า ตอนนี้ครับ ให้มันทุกอย่างโอเคก่อนนะหาทุนหาห้อนก่อน ลงทุนหลายก่อนได้พี่น้องเกษตรน่ะ อ้อมหัวเดินสายไฟบ้านถ้ามีไฟมันก็ดีไปมันบ่มีไฟ เขาบ่เดินไฟเขาก็ซื้อโซลาร์เซลล์มันบ่ล่ะ ช่วงแรกมันก็บ่มีเงินแล้ว ช่วงแรกมันบ่มีรายได้เนาะ เขาก็ต้องสำรองทุนไป รายได้เขา ตามไก่ขึ้นไงไปได้ไปขายตามพืชผลไม้พืชผักไปได้ขายนั่นบ่ล่ะ โลกไว้บ่ได้แล้ว โลกไว้มาเขาไปเฮ็ดนั่นก็คือบ่ ประสบความสำเร็จ ว่ามันก็คือนั่นมันคนมันต้องจริงๆเขาเป็นชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วถึงเขาบ่เฮ็ดเขาก็อยู่ไปได้อยู่ เขาบ่เฮ็ดเขาก็อยู่ได้ว่า เขาอยากให้มันเป็นรูปแบบ ลักษณะ เอา โอ้ย ห่างเลย ตก ลืมละ โอ้ย เมื่อยมาก กินสองสามคำอิ่มเลย ขอบน้อยหน่อยน้อง มา ขึ้นมากินน้ำแล้ว พี่น้อง รอดตายแล้วพี่น้อง โอ้ ซ้ำสิได้กินบ่าย 3 บ่าย 4 ตาย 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 อย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อ อย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อ อย่าหาทำ อย่าหาทำ เพิ่นว่า <laughs> บ่เป็นหยัง อากาศให้ฮู้ไว้ ความอดทนเจ้าของนะครับ พี่น้องเด้อ คลิปนี้ผมก็ขอเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าง่วงนอนล่ะ กินท้องตึงกันหนังตาหย่อนแม่เนาะพี่น้อง นี่เอาเปมาพี่น้อง เปไปถ่าแล้วนะ เปก็เอามานำ กะว่านอนนี่ฮอดประมาณจักแลงๆ ก็สิปั่นจักรยานเมือนะพี่น้องเนาะ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปหน้าจักสิเป็นจั่งใด สิเฮ็ดหยังให้เบิ่งอยู่ดอก <laughs> ครับ สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ให้มันพัฒนาเจ้าของนำหน้าการตัดต่อคลิป แล้วก็คลิปนี้ถือว่าภูมิใจเสนอพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ